อ่าสวัสดีครับทุกคนเราก็อยู่กับช่องโชกุนสายเกมสาย ดนตรีนะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะมาเป็นนักบุรุษไปรษณีย์อีกแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่ ยังไม่มีอีกแล้วนะครับอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพามาส่งตามบ้านอ่ะ บ้านแรกเราส่งเป็น
กัน
โทษทีเสียงพ่อเราสื่อๆนะเราจะเขียนเราจะส่งไปรษณีย์อย่างนี้นะครับนี่ ส่ง ส่งไปเลยตามบ้านนะ บ้านนี้ก็จะเป็นตัวเหี้ยนะครับ <laughs> อันนี้ ตัว ตัว <laughs>
กัน
เฮ้ยเฮ้ย ตัวเหี้ย อ่ะ บ้านนี้มันมันมีอยู่ไหนวะ มันอยู่ตรงไหนวะบ้านเนี้ย เอ้ามันอยู่ตรงไหนวะ อ่ะ ไม่มีนะบ้านนี้ไม่มีไม่นับไม่นับ อ่าเราเจอบ้านอาหารมีไหมวะ โอ้มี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  ดูนี่อย่าเพิ่งออกเกมนะขอร้องขอร้อง นี่บ้านบ้านนั้นออกแล้ว อ่ะ อ่ะ
กันเตา
กดนี่ อ่ะ
ไม่ได้ว่าเลย
แล้วก็
ที่ว่าของเป็นเตา
แล้วก็อันอันนี้นะ
อย่างมันพูด
อ่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเฮ้ยใครวะนะ อ่ะเขียน เด็ก เด็ก เด็กขี้ ฮะ ใน อ่าส่งแล้ว เดี๋ยวเราไปบ้านอื่นดีกว่าเราไม่ต้องใช้รถขี้เกียจใช้ โคตรช้าหุ้ย เจ๊กละเอาอันนี้โอ้ ไอ้สาวนี่มันไอ้หมอนี่มันมาทำไมวะ เยสรถเท่ว่ะเยสเยสเยส ใครมันไปเขียนป้ายตรงนั้นวะ โอ้โห มา ส่งเลย ส่งคำว่า หี หีนะ ขอไฟเสียงพ่อเรานะครับ ขอไฟเสียงพ่อเรานะ ส่งนี่อีกส่งนี่อีก เราจะเขียนเป็นคำหยาบไปเลยนะ ที่ไหน ที่ คนอังกฤษไม่รู้จักที่ไหน ที่ไหนอ่ะนี่รถใคร รถใครขับไปรถ เยรถสปอร์ตว่ะเฮ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้ โอ้เอ้าลงมาได้ไงเอาไปบ้านคนอื่นดีกว่า มาสามวีแล้วนะ ถ้าบ้านหลังสุดท้ายจะจบคลิปเลย ดูดีมีไหมวะ ยายเนี่ย อ่ะมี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 เออมีสองหลังก็จบแล้วนี่ สองหลังสอง สองหลังนี่จบเลย อ่ะหลังหลังนี้ก่อนเลยหลังนี้ก่อน นะ เดี๋ยวเราจะเขียนเป็น ภาษาอังกฤษ เย้ เอ้ยส่งมาแล้ว
อืม
อ่ะต่อไปตรงนี้
ชื่อตัวเองสวย
ตรงนี้ด้วยนะ
อืมชื่อตัวเองสวย อืม
อ่ะทุกคนบ้านหลังต่อมานะบ้านหลังนี้ บ้านสุดท้ายแล้วมา ทำให้เขาแบนเรานะ อ่ะ เอ้ยนี่นี่นี่สมมติซ่อมไปเด้อ เราจะพิมพ์ยาวๆให้เขาเลยนะ นี่นี่พิมพ์ยาวๆพิมพ์ยาว อ่ะส่งไปแล้ว อ่ะ ผมก็จบคลิปไปก่อนนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปกีตาร์หรือ คลิปมวยปั้มคลิป เกมอีกนะครับ
คลิปนอนครับ
เม้นมานะครับ โอเคจบคลิปก่อนนะครับ
ครับ